ผิงผิงไปแล้ว เออ จับไว้ค่ะ เออ อ๋อ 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 ชัดดี มีแกะด้วย จ๊ะเอ๋ <laughs> ร้อนไหมคะลูก ผิงผิงมีเกล็ดกับกับกับด้วย กับกับกับ